สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหวยเด็ดเลขดังครับผม มื้อนี้กะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะกะ
ไฟแช็กก็มีแต่ไหม้
พาพี่น้องมาขอเลข
นี่ก็ไหม้
พ่อใหญ่ครับผม งวดวันที่สิบเอ็ดวันศุกร์เนาะ หวยลาวครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเด้อ เอาหยอกกันละบัดสมุน เออ ไฟก็มีอันเดียวครับผม นี่ลูกหลานมาขอเลขลาวเด้อปู่
โอ้ยหมาก็ใส่กันนั่นมาไปไงเอ้ย หมาผู้ก็ได้เหี่ยเบิดก็ได้
ขอเลขไทยสามโตเด้อพ่อใหญ่งวดนี้
อืม
เขียนให้ลูกหลาน
เขียนให้ลูกหลาน
สามโตตรงๆเลยเด
แปล้ง่ายๆงามๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
อพ่อใหญ่ แต่ละก็ไฟเฮาเอา เอาเอาดิ
เขียนเลขงามๆเด้อให้พ่อใหญ่เขียนงามๆแปลง่ายๆให้เขาเลขท้ายหกตัวเลขลาวมื้ออื่นนี่โลด
ลูกหลานแปลง่ายๆโหลดพ่อใหญ่ อ้าวบ้านพ่อใหญ่เขียนให้งามๆ
เอาถ่ายโลดเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
เทียนอันนี้อัน แตกเนาะ นี่เทียนนี่ แม่นอีหลีเห็นบ่ ไอ้เทียนตัวนั้นเฮา บ่ได้พี่น้อง คือบ่เป็นโตเนาะ พี่น้อง
เป็นหยังคือมักเออเที่ยงคือยังมักแตก
อืม
เป็นน้ำเทียนบ่
เป็นน้ำเทียน
อืม
เป็นน้ำเทียนเทียนเทียนบ่เป็นน้ำนะเทียนเป็น เทียนแห้งเร็วเห็นบ่
อืม
บ่
เอาออกติล่ะ
เทียนบ่จับกัดพี่น้องเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เฮา
ตัวใส่ใหญ่แบบ
ใหญ่นี่เด้มีแค่นี้
อืม
อืม
อันนี้มันจะสุดใส่ใหญ่
อืม ใหญ่ บ่เป็นโตเลยบาดนี้
อืม
เดี๋ยวเด้อ
ซื้อมาใหม่โดนมื้ออื่นนี่
เออ
เทียนคูนี่บ่น่ะ
เทียนอัน เทียนปลอมนี่นี่ นี่
อันสองร้อยวันนี้ล่ะ
เออ
สูตรเทียนของยายตะบ่ได้หรอก
เออ
ตัวอันนั้น
ให้พ่อใหญ่เขียนให้ใหม่นี่บ่เออได้ดอกตัวนี้
ยับเข้ามา
อืม
ยายตุ้ยเล่น
นครใช่ตัว
อืม
อ้าบัดหมอใหม่เด้อพ่อใหญ่บัดนี้
เทียนกะซานเทียน
เขียนให้ลูกหลาน แปลง่ายๆโลดเด้องวดนี้ให้พี่น้องเพิ่นแปลได้สามตัวตรงๆโลดเด้อปู่งวดนี้
อืม
ให้ลูกหลานแปลง่ายๆเด้อพ่อใหญ่ ตัวใดล่ะ มันน้ำเขาหน่อยพอพอ สูงผม
อืมตัวนั้นมากอดกันอืม
อืม
น้ำมัน ต่ำ พอดีแล้วว่าถ้าเทียนมัน กลนฉัน เขียนงามๆลูกพ่อใหญ่เอ้ยมันเป็นตนเป็นโตแล้วเด้อให้แปลง่ายๆลูกหลานทั้งปึกอยู่ ให้เป็นโตแปลง่ายๆโลด อย่าให้แปลยาก
เอาชัดๆโลดเด้อปู่งวดนี้ ให้เข้าสามโตตรงๆโลดงวดนี้พ่อใหญ่ เลขหยังล่ะนี่
อืมจั่งใดอยู่
เลขหยังเนาะเนาะพ่อใหญ่เราสิเขียนเลขหยังเนาะนี่ อืม อืม หลุดแล้วเลขหยังเนาะ
เดี๋ยว
หลุดแล้วนะ เนาะ
เขียนเลขหยังมา
เลขเจ็ด
อืม
เลขเจ็ดหรือบ่จ๊ะ เนาะ
อืม
นี่เห็นว่าหยุดเลยพี่น้อง
เออหยุดละ
อ้าตุพ่อใหญ่ลูกหลานแปดถือเรื่องวันนี้ ว่าเลขเจ็ดครับ
อืม
เนาะตัวนี้บ่เอาแล้วนี่
อืม บ่เอาหรอกอืมเอาออกโลดเออ
อืม เลขเจ็ดบ่
ปีนตัวนี้นะ
เจ็ดคือเลขหก
เออ
ก็มีหัวพร้อม
อืม
เนาะ
อืม ใส่มาแปลนำกันนำแปลนำกัน
อ่าจังมาเบิ่งนำกันครับผมนี่
อืม นี่ก็เลขเจ็ดแล้วนี่สิเนาะ
เลขเจ็ดบ่จักเนาะ เลขเจ็ดบ
อืม่ อืม
ไงเขียนเลขเจ็ดให้บ่ งวดนี้ อ่าเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ว่าอย่างนี้เทียนจะบอก เทียนใส่
บ่ตกว่ะ
มาตกหรอก
นี่ชัดโลดเด้อตัวนี้ปู ร้านเปียงง่ายๆเลขศูนย์ก็จอดกันแล้วเด้อพ่อใหญ่ เลขศูนย์ก็คักเด้นี่
อืมจำเลยอะ
เห็นบ่อืม
มาไปเพราะว่าเทียนสั่น
เออ
เป็นเลขศูนย์เด้นี่เนาะคิดว่าเนาะ อืม เป็นเลขศูนย์เด้นี่ อ้าวหมดแล้วนะ เห็นบ่ เป็นเลขหยังเนาะพี่น้อง ออกก่อน มันกำลังสิหมุนเนาะหั่นเนาะ
เออ
กำลังสิหมุนเกี่ยว
เออศูนย์เนี่ย
เนาะ กำลังสิหมุนเกี่ยวเด้ว่าหั่น
โอ้ยเนาะ ก็หยอกกันดีหลายเว้ย น้อยๆนี่
เลขหยังเนาะ เลขหยัง มันงอมาจั่งซี้ อืม เกี่ยวทางนั้นได้ปะ เลขสามบ่
สามมาเป็นเสียว
สามก็เลขห้า อืม
เขียนคือกันกับตัวนี้เนาะ
เลขหยังเนาะพ่อใหญ่ให้ลูกหลานแปลได้ตรงๆเนี่ยเด้
เราก็เขียนคือกันกับตัวแรกนี่ล่ะ
อ บ่
อืม อืม แล้วเราก็จอด
มันคือกันเนาะ
อืมเบิ่นเจ็ดเจ็ดประจัก
เจ็ดเจ็ดบ่อยากเว้ย
เจ็ดเจ็ดห้าห้าสองสองนี่ตัว
เนาะ เจ็ดเจ็ดบ่จักบ่แน่เด้เว้ยเนาะ
อืมเขียนเลขคือกันเนาะ
อืม หลุดแล้วนี่
อืม
เนาะแต่เลขเจ็ดงามอยู่เด้
อืม
ตัวนี้เขาว่าสิเป็นศูนย์นะ เนาะ
อืม อืม
หลุดแล้วไปแล้วเด้นี่เนาะ เลขเจ็ด มันบ่คือไปอยู่
อ๋อ ท่านจะมั่นใจเอาออกเอาออกโลดจะสิกำกึ่งกำกึ่ง
อืม เลขเจ็ดนั่นละมันหยุดละมันบ่ไหลละนี่เจ็ดลิ้นเอวแน่จักหน่อยนี่ว่าเลขเจ็ดก็คักเลยนี่เนาะตัวนี้สิเป็นเลขศูนย์นี่แหละนี่เพราะว่าเนาะ
อืม อืม ขอพ่อใหญ่ใหม่ติ
เลขหยังเนาะพี่น้องนี่เอาผู้ใดแปลได้ก็คอมเมนต์บอกนี่นะครับเด้อแต่ว่าตัวกลางนี่บ่ชัดครับผมนึกตัวกลางนี่ผมคิดว่าเป็นเลขศูนย์พี่น้องส่งสิหมุนเป็นเลขศูนย์เนาะแต่ว่าตัวนี้คือสิเป็นเจ็ดครับผมนี่เจ็ดเจ็ดเนาะ
เขียนคือกัน
คือสิเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะเอาลองขอพ่อใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงเพื่อความมั่นใจครับผมเอา
อืม ขออีกตัว
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเทียนใหม่ก่อนครับเอามาพ่อใหญ่สิเขียนให้คือเก่าบ่ว่าเทียนตัวนี้ใส่บ่ดีปานใดเดะเนาะ
ใส่น้อยแล้วก็
อืมเทียนปลอมเลยนี่
อืม แพงก็ตัวน้อยตัวนี้เด้
เทียน เทียนบ่เหนียวนะ
อืม เพียวบ่เหนียว
เทียนเป็นจั่งใด
เที่ยวแบบแข็งกอดกันนะ
อืม
บ่หลายๆนะบ่เปเด้อ
อืม เทียนบ่ละลายน้ำเลยนี่
อ่า ขอใหม่เด้อพ่อใหญ่อีกตัวหนึ่ง ตัวที่สองบ่ชัด แต่ว่าเลขตัวนี้เขียนคือกันอยู่
อืม
ขออีกตัวหนึ่งพ่อใหญ่เอ้ย ให้เห็นชัดๆโลดตัวนี้
ลูกหลานเปียได้ง่ายๆเด
อื้
อปู่ให้พี่น้องเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด
ม ก็ เขียนคือกั้นอยู่ตัวสองตัวนี่ก็ได้
อผู้เพิ่นเข้ามารับชม
งามอยู่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งลูกหลานบ่แปลบ่ได้
ลูกหลานแปลบ่เป็นให้เขียนให้ลูกหลานแปลง่ายๆเด้อเลขศูนย์บ่พ่อใหญ่ให้เป็นเลขศูนย์ก็จอดกันโลดเด้อ
แล้วก็สิเขียนคือกันแล้วก็ตัวนี้
อืมคันเป็นเลขศูนย์ก็จอดกันโลดเด้อปู่ลูกหลานจั่งสิแปลได้
คือกันอีหลีบัดนี้
อืมพ่อใหญ่มันสิหมุนจั่งซี้แล้วบ่หั้นนี่
อืม
เป็นเลขศูนย์ก็จอดกันโลดพ่อใหญ่
โอ้ยเป็นเลขศูนย์คือกันอีหลีเราสิกำลังสิเกี่ยวที่อันมันอันนั้นซื่องามหลายพ่อใหญ่เอ้ย
เป็นเลขศูนย์ก็ให้จอดกันโลดพ่อใหญ่จอดหากันโลด
อืม จอดหากันโลด อืม
เป็นเลขศูนย์
เกี่ยวเข้าหาโลดพ่อใหญ่เอ
จอดว่าติดกันโลด้เด้อปู่ตึกศูนย์ติดกันโลด
ย อืม แต่ว่าแปลยาก
หลานนี่สิแปลยากคันสิเป็นเลขศูนย์อีหลีจอดบ่
จอดแล้ว แต่ว่าตัวนั้นมันงกซื่อๆอืม
บ่จอด หึ
เบิ่งก่อนอืม
แม่นบ่
อืม
นั่นแหละ
เนาะบ่ไปเลยป่ะเลขศูนย์บ่เนาะ
แปลบ่ยากเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งก็ได้
เป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งก็ได้เนาะ
อืม
เป็นเลข
ศูนย์
จอด
ศูนย์
หนึ่ง
กันนะจอดเออจอดกัน
เป็นเลขศูนย์เลข
ศูนย์หนึ่งหกบ่
อืม
เป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งไทยเนี่ย
อืมอืมเลขหนึ่งไทยคันสิแม่น
อืม
เนาะ
อืม
ว่ามันหมุน
ยาไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามันเทียนแตกแปลยากอืม
บ่เป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
อืมเพิ่นเกี่ยวเข้าหากันอยู่คือกันเลยว่าหั่นอืม
อ้าวตัวที่สองครับพี่น้องเป็นเลขสองเลขหนึ่งคิดว่าเลขศูนย์กับเลขหนึ่งแหละ
อืม
พี่น้องแปลน้ำกันครับผม
อืมอืม
เอานี่นะครับเด้อนะครับเลขแต่ว่าเขาเนี่ยเมืองสิเป็นเจ็ดเจ็ดเนาะ
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดครับพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ
แปลบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ
ครับกับแปรผมแปลเป็นเลขเจ็ดเนาะนี่เนาะ
ขอเทื่อสองก็เป็นคือกันเขียนคือกันเนาะค่ะ
เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผมกับเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืมเจ็ด กับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องเอาแนวทางหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเด้องวดมื้ออื่นวันศุกร์นี่เนาะ
อืม แปลบ่ยากเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้ปู่ให้โชคให้ลาภพี่น้องผู้ที่รับชมคลิปนี้อยู่เด้อ
อืม อืม ใช่ล่ะอืม
ให้ถูกตรงๆโหลดงวดวันที่สิบเอ็ดนี่
ห่วยเขียนคือกันเดะล่ะ
เออ
พ่อใหญ่ก็เขียนคือกันเลขศูนย์ก็เกี่ยวเขามาหากันอยู่เดะมาแปลบ่ยากปานใดเดะ
เพิ่นเขียนให้คือกันเนาะ อืมนี่นะครับ
ขอเลขสองว่าบ่ว่าชัดเพิ่นก็เกี่ยวเข้าหากันอยู่
อย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแปลได้ตัวใดก็ได้ครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะเลขสามตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม อืม
คือจะว่าเป็นตัวอื่นน่ะเนาะ
อืมนี่ละ
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดกันสองตัวกะเจ็ดศูนย์เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด
อืม
เจ็ดเจ็ดอืมนี่ล่ะกลับไปกลับมา
นี่นะครับเด้อนะครับเลขที่ใช่ละบ่แม่น
นี่เด้นี่
โอ้ยผิดตัวครับพี่น้องเลข
ปากกามา
ที่ผมแปลเนาะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องก็เป็นแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบเอ็ดนี่เด้อก็ลองเบิ่งครับผมมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะท่านผู้ใดแปลได้ตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผม
เลขงามอยู่ปูเขียนคือกันล่ะค่ะ
หรือพี่น้องแปลบ่เป็นแปลบ่ได้ก็เข้าไปเบิ่งในกลุ่มก็ได้ครับผมก็แอดไลน์ไปเนาะเดี๋ยวผมสิดึงเข้ากลุ่มครับ
พ่อใหญ่เขียนให้งามอยู
เข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องไปอยากเข้ากลุ่ม
่พ่อใหญ่ก็เขียนตัวเก่าหั่นล่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะเอ้ย